ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย เป็นหน่วยงานสังกัดส่วนกลางของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาคเลขที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ หกสิบสี่ ไร่ สาม งาน สามสิบเจ็ด ตารางวา มีภารกิจและหน้าที่เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในพื้นที่ สี่ จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน และจังหวัดแพร่ โดยมีอำนาจหน้าที่อำนวยการประสานการปฏิบัติให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยและพื้นที่ที่เกิดภัย สนับสนุนและปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และฟื้นฟูพื้นที่ปฏิบัติงานร่วมสนับสนุนการปฏิบัติงานกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โครงสร้างและบุคลากรของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย โดยมีนายภราดลรุ่งโรจน์ธีระเป็นผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย แบ่งโครงสร้างเป็น สี่ ส่วน หนึ่ง ฝ่าย มีบุคลากรรวม ห้าสิบแปด คน เป็นข้าราชการ ยี่สิบเอ็ด คน ลูกจ้างประจำ สอง คน พนักงานราชการ ยี่สิบสอง คน พนักงานจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอก สิบสาม คน ประกอบด้วยอาคาร สำนักงาน โรงอาหาร จำนวน ยี่สิบแปด หลัง และมีเครื่องจักรกลยานพาหนะเครื่องมืออุปกรณ์ จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายการ สรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงรายในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาดังนี้ หนึ่ง การเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ภัย จัดชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤต อี อาร์ ที แบ่งเป็น สอง ชุด โดยเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ภัยทั้งจากเว็บไซต์ของหน่วยงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แอปพลิเคชัน และการสื่อสารทุกประเภทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง จัดตั้งศูนย์ประสานการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย เพื่อประสานการปฏิบัติและรวบรวมข้อมูลในพื้นที่รับผิดชอบรายงานผู้บังคับบัญชาทราบทุกวัน สาม แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกศูนย์อปพรดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประชุมสรุปผลการพิจารณาคัดเลือกศูนย์อปพรดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ ภารกิจการป้องกันโดยใช้โครงสร้างจำนวน สอง โครงการ ห้า การอบรมให้ความรู้เพิ่มทักษะให้แก่เยาวชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชน รวม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง มีผู้ผ่านการอบรม หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน หก การให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณีภัยแล้ง ใช้เครื่องสูบน้ำระยะไกลทำการสูบน้ำจากลำน้ำน่านไปยังที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ และโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ระยะทาง เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร เพื่อสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคช่วยเหลือแก่ประชาชนในพื้นที่ เจ็ด การให้ความช่วยเหลือประชาชน กรณีไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ใช้ยานยนต์ดับเพลิง ลูฟ หกสิบ ฉีดพ่นละอองเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดแพร่ และบางอำเภอของจังหวัดเชียงราย และจังหวัดพะเยา เพื่อลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศ แปด การให้ความช่วยเหลือประชาชนเหตุอุทกภัย จากร่องมรสุม และพายุไต้ฝุ่นยางิ ระหว่างวันที่ สิบ สิงหาคม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากมีความเสียหายของเหตุการณ์อุทกภัยจากพายุไต้ฝุ่นยางิ มีความรุนแรงและครอบคลุมพื้นที่ทั้งสี่จังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงรายจึงได้ดำเนินการดังนี้ แปดจุดหนึ่ง จัดตั้งศูนย์สนับสนุนปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มในจังหวัดพื้นที่รับผิดชอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย เพื่อบูรณาการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และผู้บริหารหน่วยงานต่างๆ โดยได้จัดประชุมเพื่อวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์อุทกภัย พร้อมทั้งกำหนดมาตรการและแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ และจังหวัดน่าน แปดจุดสอง ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องจักรกลให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยดังนี้ หนึ่ง การขนย้ายอพยพผู้ประสบอุทกภัยออกจากพื้นที่ที่ประสบภัยไปยังศูนย์พักพิง สอง การนำถุงยังชีพยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สาม การนำอาหารสดและน้ำดื่มจากมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากและหน่วยงานอื่นไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย สี่ การสูบน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย ห้า การจัดตั้งจุดรับบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย หก การใช้งานเจ้าหน้าที่พร้อมนำเครื่องจักรกลรถขุดตักไฮดรอลิกดำเนินการตักดินโคลนและเศษกิ่งไม้ออกจากพื้นที่พร้อมทั้งทำการฉีดล้างทำความสะอาดบ้านเรือน โรงเรียน ถนน และสวนสาธารณะ ในพื้นที่ประสบอุทกภัย เพื่อให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็ว
กรมป้องกัน บรรเทาภัยด้วยศักดิ์ศรี แม้ชีวี ยอมพลีเพื่อประเทศไทย จะแทนคุณแผ่นดินปอพารวมใจ ป้องกันภัยทั่วแคว้นแดนสยาม